ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ สนับสนุนค่าน้ำชาให้ผู้แปลได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยเจ้ากะ ทะลุมิติมาเป็นภรรยาของพรานป่าพร้อมกับลูกเฟด แปลโดยสรรหามาฟัง บทที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหยาจุนเดิมที่คิดว่าจะรออีกสักหน่อยแต่ความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้นทำให้เขาเริ่มเชื่อคำพูดของซูหลี่ที่ว่าถ้าไม่มียาแก้พิษเขาจะต้องตายแน่ ดังนั้นเขาจึงไปหาคนที่คุ้นเคยเพื่อตั้งใจจะร่วมมือกันทำงานนี้แต่คนเหล่านั้นก็ไม่ได้เชื่อเขาง่ายๆบ้านเท่าเหอนั่นรวยขนาดนั้นจริงๆหรือ ใช่หรือจะเป็นแค่พวกจนๆถ้าเป็นพวกจนๆเราไม่ไปหรอก เสียเวลาเปล่า ใช่นอนอยู่บ้านยังดีกว่าไปที่นั่นแล้วไม่ได้อะไรเลย เหยาจุนรีบพูด จริงสิ บุตรชายของพวกเขาให้เงินเลี้ยงดูเดือนละเจ็ดตำลึงบ้านก็เป็นอิฐและกระเบื้อง ได้ยินว่าเคยได้รับเงินชดเชยจากบุตรชายด้วย พอได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันทีดวงตาเป็นประกาย จริงหรือ เหยาจุนพยักหน้าอย่างแรงจริงแท้แน่นอนไม่เชื่อพวกเจ้าก็ลองไปถามดูได้ พวกเขามีบุตรชายเป็นนายพรานได้ยินว่าแยกครอบครัวไปแล้ว แต่ยังให้ค่าเลี้ยงดูเดือนละเจ็ดตำลึงและให้มาหลายปีแล้ว คนข้างๆถามยืนยันเดือนละเจ็ดตำลึงไม่ใช่ปีละเจ็ดตำลึงหรือ โอ้สวรรค์เดือนละเจ็ดตำลึงหมายความว่าอย่างไรถึงใช้สองตำลึงต่อเดือนก็ยังเหลืออีกห้าตำลึงนั่นหมายถึงมีเงินเก็บหกสิบตำตำตะเลิงปีและนี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วบ้านเท่าเหอนั่นคงมีเงินเป็นร้อยตำลึง เพื่อให้พวกเขาเชื่อเหยาจุนจึงพยักหน้าอย่างแรง เรื่องนี้จะโกหกพวกเจ้าได้อย่างไรเดิมทีข้าคิดจะทำคนเดียวแต่ก็คิดถึงพวกเจ้าพี่น้องกันก็ต้องแบ่งปัน คนข้างๆตบไหล่เหยาจุนพูดด้วยความซาบซึ้งใจ เจ้าช่างมีน้ำใจจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ลืมพวกเราพอได้ของมา ประเดี๋ยวพวกเราจะแบ่งเท่าๆกัน ตกลงเหยาจุนไม่มีข้อโต้แย้งอะไรขอแค่ไปปล้นมาก่อนก็พอ ข้อมูลเหล่านี้เป็นซูหลี่ที่บอกเขาแม้เขาจะไม่รู้ว่าจริงหรือไม่แต่ถ้าเขาทำให้เรื่องโกหกกลายเป็นจริงได้เขาก็ไม่เชื่อว่าคนพวกนี้จะไม่สนใจ ส่วนเรื่องเงิน พวกเขาจะแบ่งกันครึ่งหนึ่งก่อนที่เหลืออีกเล็กน้อยก็มอบให้ซูหลี่ไปอย่างไรนางก็ไม่รู้หรอกว่าพวกเขาได้เงินไปเท่าไหร่ พวกเขาวางแผนกันเล็กน้อยและตัดสินใจส่งคนสองคนไปสำรวจสถานที่ก่อนแล้วค่อยลงมือพร้อมกันเมื่อถึงเวลากลางคืน ซูหลี่พร้อมกับซูเจอแอบฟังแผนการของพวกเขาอยู่ในที่มืด หลังจากบทเรียนครั้งที่แล้วเหยาจุนยังรู้จักส่งคนไปสำรวจสถานที่ก่อนแสดงว่าเริ่มมีความคิดขึ้นมาบ้าง ซูหลี่ดึงเสื้อซูเจ๋อและชี้ไปทางหนึ่งเพื่อบอกให้เขาไป ซูเจ๋อพยักหน้าฟังทุกอย่างที่ต้องฟังแล้วจะอยู่ต่อให้ยุงกัดทำไม ท่านพี่คิดว่าพวกเหยาจุนจะทำสำเร็จหรือไม่ ซูเจ๋อเป็นห่วงสติปัญญาและการกระทำของเหยาจุนกลัวว่าหากทำไม่สำเร็จแล้วจะถูกจับไปโดนทุบตี ซูหลี่กล่าวว่านั่นก็เป็นเรื่องที่พูดยาก พวกเรามารอดูกันเถอะ พวกเขามีกันไม่กี่คนหากพวกเขามัดทุกคนในบ้านเก่าตระกูลเหอและทุบตีพวกเขา พวกเขาก็จะได้เงินมาอย่างง่ายดายไม่ใช่หรือ ง่ายและตรงไปตรงมาเหลือแค่ดูว่าเหยาจุนจะทำอย่างไร เมื่อถึงตอนกลางคืนหลังจากที่ทุกคนเข้านอน เหยาจุนพร้อมพรรคพวกมุ่งหน้าไปที่บ้านเก่าตระกูลเหอ เพราะได้สำรวจสถานที่มาก่อนพวกเขาจึงรู้จักบ้านเก่าตระกูลเหอเป็นอย่างดี รู้ว่าตอนนี้เป็นหวังชุนฮวากับเท่าเหอที่ดูแลบ้านเงินทั้งหมดอยู่ในมือของหวังชุนฮวาพวกเขาไม่ได้ไปที่ห้องอื่นแต่มุ่งตรงไปยังห้องที่หวังชุนฮวานอน เหยาจุนดันประตูเบาๆประตูถูกล็อกไว้เขาจึงส่งสัญญาณให้คนข้างหลังมาเปิดประตู คนเหล่านี้ทำเรื่องถูกกฎหมายไม่ได้เรื่องแต่ทำเรื่องผิดกฎหมายนั้นกลับเก่งมาก และทุกคนก็มีความสามารถเฉพาะตัวเช่นคนตรงหน้าที่เก่งในการสะเดาะกลอน คนที่เก่งในการสะเดาะกลอนใช้เครื่องมือเขี่ยเบาๆประตูก็เปิดออก ไปเหยาจุนเรียกให้เข้าไปในห้อง พวกเขาค้นทุกซอกทุกมุมที่คิดว่าจะซ่อนเงินได้แต่เจอแค่เศษเงินเล็กน้อย เป็นไปไม่ได้เหยาจุนมองเงินในมือด้วยความไม่เชื่อ หวังชุนฮวากล้าซื้อเนื้อกินทุกวันบ้านต้องมีเงินเก็บมากกว่านี้แน่ เมื่อเห็นเงินเล็กน้อยก็มีคนไม่พอใจและเริ่มโวยวายใส่เหยาจุน เหยาจุนเจ้าหลอกพวกเราหรือเงินแค่นี้จะทำอะไรได้ยังไม่พอให้พวกเราดื่มเหล้าคืนนี้เลย เหยาจุนนวดขมับด้วยความรำคาญใจและกล่าวว่าใจเย็นใจเย็นพวกเรายังค้นไม่หมด เขาคิดถึงที่ซ่อนเงินต่างๆในหัวแล้วจู่ๆเขาก็นึกถึงหมอนของหวังชุนฮวาที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดทำไมเขาถึงคิดไม่ถึงนะ เขารู้สึกว่าเจอจุดสำคัญแล้วจึงชี้ไปที่หมอนของหวังชุนฮวานางคงซ่อนเงินไว้ในหมอนแน่ๆตอนนั้นเองหวังชุนฮวาก็ส่งเสียงงึมงำสองคำเหยาจุนกับพรรคพวกเกือบตกใจจนเผ่นหนี ถ้านางตื่นขึ้นมาล่ะมีคนถาม เหยาจุนคิดว่าถ้าทำแล้วก็ต้องทำให้สุด อุดปากนางแล้วมัดไว้ให้นางบอกที่ซ่อนเงินออกมาง่ายกว่าเราค้นหาเอง พูดแล้วก็ลงมือทำพวกเขาอุดปากเท่าเห่าเหอและหวังชุนฮวาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ส่งเสียงเรียกคนอื่น อืมอืมเท่าเหอและหวังชุนฮวารู้สึกตัวก็สายไปแล้วปากถูกอุดไว้ต่อต้านก็ไม่ได้ หลังจากมัดพวกเขาไว้แล้วเหยาจุนกับพรรคพวกก็ตรงไปที่หมอนของหวังชุนฮวา หวังชุนฮวาเห็นพวกเขาแต่ต้องหมอนของนางก็เริ่มดิ้นรน นั่นคือชีวิตของนางถ้าถูกพวกนี้เอาไปแล้วนางจะอยู่ได้อย่างไร เหยาจุนค้นหมอนของหวังชุนฮวาแต่ไม่เจออะไรเลยทว่าเห็นท่าทางดิ้นรนของหวังชุนฮวาเขาก็รู้สึกว่าหมอนนี้ต้องมีอะไรซ่อนอยู่ เขาจึงตัดสินใจแยกหมอนออกในที่สุดก็เจอตั๋วเงินหนึ่งร้อยตำลึงภายใต้ชั้นในของหมอน เหยาจุนตาโตด้วยความดีใจเฮ้ดูสินี่มันตั๋วเงินหนึ่งร้อยตำลึง รวยแล้วรวยแล้วไม่คิดว่านางจะมีเงินจริงๆไม่เสียเที่ยวที่มาคืนนี้พรุ่งนี้เราจะไปดื่มเหล้าดอกไม้กัน รีบค้นต่อไป ดูว่าที่อื่นมีอีกหรือไม่ คนสองสามคนเริ่มรื้อค้นบ้านอีกครั้ง หวังชุนฮวากับเท่าเหอที่พูดไม่ได้ขยับตัวก็ไม่ได้มองดูตั๋วเงินถูกเอาไปด้วยน้ำตานองหน้า สะใภ้เจ้าได้ยินเสียงมาจากห้องของหวังชุนฮวาจึงสะกิดเหอเฟิงเหนียนสามีทำไมข้าได้ยินเสียงจากห้องท่านพ่อท่านแม่ เหอเฟิงเหนียนพลิกตัวไม่สนใจเสียงอะไรกันละหรือว่าท่านพ่อท่านแม่จะทะเลาะกันกลางดึกไม่ต้องไปสนใจหรอก ปล่อยพวกท่านเถอะ กลางวันทะเลาะกันก็ว่าไปอย่างแต่นี่จะทะเลาะอะไรกันกลางดึกเขาไม่สนหรอก สะใภ้เจ้าฟังเสียงแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจแต่เมื่อสามีของนางไม่สนใจแล้วนางในฐานะลูกสะใภ้จะไปยุ่งอะไรประเดี๋ยวถ้าไปแล้วอาจจะจบไม่ดีอีกจึงพลิกตัวนอนต่อ เหยาจุนและพรรคพวกค้นห้องของหวังชุนฮวาจนหมดแล้วแต่ไม่พบของมีค่าอื่นๆพวกเขาจึงเล็งไปยังห้องอื่นๆในบ้าน บทที่หนึ่งร้อยสิบแปดตั๊กเตนตำข้าวไล่จับจักจั่นมีนกขมิ้นตามหลัง เหยาจุนและพรรคพวกเข้าไปในห้องของเหอเฟิงโฉก่อนซึ่งเขาและสะใภ้เฉียนกำลังหลับสนิทไม่รู้ตัวเลยว่ามีโจรเข้ามา พวกเขาค้นอย่างคล่องแคล่วครั้งนี้ไม่ได้มัดคนไว้เพราะเหอเฟิงโฉเป็นคนหนุ่มมีแรงมากไม่ง่ายเหมือนเท่าเหอพวกเขาค้นเจอเงินเล็กน้อยแล้วก็จากไป บ้านตระกูลเหอที่หวังชุนฮวาดูแลไม่คิดว่าจะมีเงินมากมายในแต่ละห้องแต่ถึงแม้จะน้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย จากนั้นพวกเขาไปที่ห้องของเหอเฟิงเหนียนสะใภ้เจ้ายังหลับไม่สนิทพอลืมตาขึ้นก็เห็นมีคนกำลังค้นของในห้อง กรีด มีโจร เสียงกรีดร้องของสะใภ้เจ้าปลุกคนอื่นในบ้านให้ตื่น เหยาจุนและพรรคพวกเห็นท่าไม่ดีจึงรีบวิ่งหนีออกไป อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ได้เงินมาแล้วจะอยู่รอให้โดนจับทำไม เหยาจุนและพรรคพวกวิ่งออกจากหมู่บ้านเหอจนเหนื่อยหอบหันกลับไปดูไม่มีผู้ใดตามมาก็โล่งใจ เหยาจุนนั่งยองๆหอบหนักพักพักสักหน่อยข้าวิ่งไม่ไหวแล้ว อย่าพักเลย ประเดี๋ยวถ้าคนตามมาทันแล้วโดนจับได้ เงินในกระเป๋าก็จะหายหมด พอได้ยินเช่นนี้เหยาจุนที่นั่งพักอยู่ก็รีบกระโจนออกไปทันทีกลัวว่าถ้าช้ากว่านี้คนจากหมู่บ้านเหอจะตามมาทัน หลังจากวิ่งมาถึงหมู่บ้านซูพวกเขาก็ตกลงกันว่าจะไปที่บ้านของเหยาจุนก่อนเพราะที่นั่นไม่ค่อยมีคนอยู่จะพูดคุยหรือทำอะไรก็สะดวก เหยาจุนเปิดประตูเข้าไปกลิ่นหอมอ่อนๆก็ลอยมากระทบจมูก เขาสงสัยแปลกจังทำไมบ้านข้าถึงมีกลิ่นหอมขึ้นมาล่ะ รู้ๆกันอยู่ว่าบ้านเขาไม่มีกลิ่นเหม็นก็ดีแล้วแต่ทว่าวันนี้ทำไมถึงมีกลิ่นหอม คนข้างหลังดันเขาเข้าไปในบ้านไม่ต้องไปสนใจหรอกอาจเป็นเพราะได้เงินมากลิ่นอากาศก็เลยหอม ฮ่าฮ่าพอพูดเช่นนี้ทุกคนก็หัวเราะกันใหญ่ เหยาจุนก็ไม่ได้คิดอะไรมากบางทีอาจเป็นอย่างที่คนผู้นั้นพูดได้เงินมากลิ่นเหม็นก็กลายเป็นหอม พอนั่งลงก็มีคนรีบพูดว่าเหยาจุนเอาตั๋วเงินออกมาให้พวกเราดูหน่อย อยู่มานานขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นตั๋วเงินชีวิตนี้คุ้มค่าแล้ว แม้ว่าในใจเหยาจุนจะไม่ค่อยพอใจแต่ก็ต้องนำตั๋วเงินออกมาเขารู้ว่าเงินก้อนนี้เขาไม่สามารถเก็บไว้คนเดียวได้ เขาเริ่มรู้สึกเสียใจถ้ารู้ว่าจะง่ายขนาดนี้เขาน่าจะลงมือคนเดียวแล้วตั๋วเงินร้อยตำลึงนี้ก็จะเป็นของเขา แต่ตอนนี้สายไปแล้วพูดอะไรก็ไม่มีประโยชน์ ขอดูตั๋วเงินหน่อยคนผู้นั้นรับตั๋วเงินจากมือเหยาจุนไป โอ้โหนี้ข้าคงนอนไม่หลับแล้ว ที่แท้ตั๋วเงินก็หน้าตาเป็นเช่นนี้แม่เจ้านี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็น ทุกคนต่างจูบตั๋วเงินอย่างดีใจวางแผนว่าพรุ่งนี้จะเอาไปแลกแล้วแบ่งกันสี่คนคนละยี่สิบห้าตำลึงส่วนเงินเหรียญที่เหลือก็เอาไปดื่มเหล้ากัน เหยาจุนยิ่งลืมคำพูดของซูหลี่แต่ถึงจะจำได้เขาก็ไม่คิดจะแบ่งเงินให้ซูหลี่มากขนาดนั้นอาจให้แค่หนึ่งตำลึงเพื่อแลกยาแก้พิษ ส่วนที่เหลือนั่งอย่าหวังเลย ขณะที่พวกเขากำลังฝันหวานจู่ๆก็รู้สึกมึนหัวตาพร่ามัวหัวพยักเหมือนลูกไก่จิกข้าว เจ้าทำไมถึงล้มลงไป เจ้าก็ล้มเหมือนกัน โอ้ยทำไมมึนหัวจัง สักพักเหยาจุนและพรรคพวกก็ล้มลงทั้งหมด รองเท้าปักลายสีชมพูก้าวเข้ามาก่อนตามด้วยรองเท้าสีดำ ซูเจ๋อพูดอย่างตื่นเต้นท่านพี่พวกเขาล้มลงหมดแล้ว ต้องขอบคุณพี่สาวที่วางแผนไว้อย่างดีไปจุดยาสลบในบ้านเหยาจุนไว้ล่วงหน้าทำให้พวกเขาเข้ามาแล้วออกไปไม่ได้ ซูหลี่มองดูคนที่ล้มลงแล้วหัวเราะเบาๆก้าวเข้าไปอย่างสงบยื่นนิ้วสองนิ้วคีบตั๋วเงินขึ้นมารวมทั้งเงินเหรียญที่กระจัดกระจายก็ไม่เว้น นางยื่นตั๋วเงินร้อยตำลึงให้ซูเจ๋อ ท่านแม่บอกว่าอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันเกิดของเจ้า นี่คือของขวัญที่พี่ให้เจ้า อาซูเจ๋อทำหน้ามึนงง พี่สาวเขาพูดว่าอะไรนะ เงินร้อยตำลึงนี้ให้เขาเป็นของขวัญวันเกิด ซูเจ๋อที่เพิ่งรู้ตัวก็รีบปฏิเสธทันทีพี่สาวข้ารับไว้ไม่ได้ นี่มันเงินของพี่กับพี่เขยนะ ถ้าไม่ใช่เพราะพี่เขยของเขาออกล่าสัตว์อย่างหนักบ้านเก่าตระกูลเหอคงไม่มีเงินมากขนาดนี้หรอก และเขายังได้ยินมาว่าครั้งหนึ่งพี่เขยของเขายังเคยถูกเข้าใจว่าตายในสนามรบทางราชสำนักจึงให้เงินกับบ้านเหอจำนวนหนึ่งแต่ก็ยังไม่เคยคืนให้พี่เขยของเขาคิดว่าเงินส่วนนี้ก็คงรวมอยู่ด้วย นี่คือเงินที่มาจากเลือดเนื้อของพี่เขยเขารับไว้ไม่ได้ ซูหลี่พูดว่าให้เจ้าก็รับไว้เถอะ เจ้ายังไม่ได้แต่งภรรยาไม่ใช่หรือเงินนี้เอาไว้ใช้แต่งภรรยา เธอขายสบู่ได้เงินมาและยังได้ค่ารักษาอีก ตอนนี้เธอจึงไม่ขาดเงินใช้เงินนี้ให้ซูเจ๋อไปก็ไม่กระทบอะไรกับเธอ ยิ่งไปกว่านั้นซูเจ๋ออายุเท่านี้แล้วยังไม่ได้มั่นหมายก็เป็นเพราะเจ้าของร่างเดิมเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ ซูเจ๋อยืนขวางหน้าซูหลี่เอาตั๋วเงินยัดคืนให้นาง ข้ารับไว้ไม่ได้ถ้าท่านพี่ให้ข้านั่นหมายความว่าท่านพี่ไม่ได้ถือว่าข้าเป็นน้องชาย ซูหลี่มองเขาเจ้าจะไม่เอาจริงหรือ ซูเจ๋อพยักหน้าอย่างหนักแน่นไม่เอาจริงๆซูหลี่เห็นเขาทำหน้าจริงจังท่าทางนั้นไม่เหมือนพูดเล่นเธอถอนหายใจเคยเจอแต่คนเห็นแก่เงินนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นคนผลักไสเงินออกไปถ้าไม่เอาก็ไม่บังคับแล้วกัน ได้งั้นพี่จะเก็บไว้ก่อนซูหลี่เก็บตั๋วเงินใส่กระเป๋า ซูเจ๋อที่ทำหน้าขรึมในตอนแรกในที่สุดก็ยิ้มออกมาท่านพี่เก็บไว้เถอะเงินนี้เดิมทีก็เป็นของพวกท่าน คนในบ้านเก่าตระกูลเหอไม่มีปัญญาหาเงินได้มากขนาดนี้ถ้าไม่มีพี่เขยพวกเขาคงได้แต่กินลมตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับคนในบ้านเก่าตระกูลเหอซูเจ๋อไม่มีความรู้สึกดีๆให้เลยตอนนี้พวกเขาโดนจัดการแล้วเขาอยากจะฉลองด้วยการตีกลองและจุดประทัดเสียจริงๆซูหลี่ให้เงินเหรียญกับซูเจ๋อเงินพวกนี้เจ้าอย่างไรก็ต้องเอาไปนะ เมื่อเทียบกับตั๋วเงินร้อยตำลึงแล้วเงินเหรียญพวกนี้ไม่ได้มากนักรวมกันได้สองตำลึง ซูเจ๋อคิดสักพักก็รับไว้เขายิ้มให้ซูหลี่ขอบคุณท่านพี่ ซูหลี่ก็ยิ้มตามคนในครอบครัวจะขอบคุณทำไมกัน ท่านพี่แล้วคนพวกนี้จะจัดการอย่างไรซูเจ๋อถาม ซูหลี่มองดูคนที่นอนเกลื่อนกลาดบนพื้น ไม่ต้องสนใจ ปล่อยให้พวกเขานอนอยู่ตรงนี้ ยังไงเธอก็บรรลุเป้าหมายแล้วไม่จำเป็นต้องสนใจพวกนี้อีก เจียวอยู่อิงตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำพอดีเห็นซูหลี่และซูเจ๋อที่เดินเข้ามาในลานบ้าน นางจึงสงสัยกลางดึกพวกเจ้าไปทำอะไรกัน พี่น้องทั้งสองสบตากันสมองเริ่มทำงานอย่างรวดเร็วจะใช้ข้ออ้างอะไรดีเพื่อให้ผ่านไปได้ จะบอกว่าคืนนี้พระจันทร์สวยเลยออกไปวิ่งหรือ ซูหลี่ยื่นมือชี้ไปที่ซูเจ๋อเขานอนละเมอข้าเลยตามออกไปดูกลัวว่าเขาจะเกิดเรื่อง ซูเจ๋อพูดไม่ออก เขาไปละเมอเมื่อไหร่กันพี่สาวนี่ช่างใส่ร้ายจริงๆเจียวอยู่อิงมองซูเจ๋อด้วยความสงสัยเจ้ามีอาการละเมอตั้งแต่เมื่อไหร่ บทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าวัตถุต้องสงสัย ซูเจ๋อพยายามฝืนยิ้มแล้วพูดว่าบางทีอาจจะมีมาตลอด แต่พวกท่านไม่เคยสังเกตเห็นก็ได้ ในใจเขากำลังพยายามโน้มน้าวตัวเองว่าใช่เขาละเมอ เจียวอยู่อิงยิ่งกังวลมากขึ้นเมื่อได้ยินเช่นนี้ ต้องให้ท่านหมอตรวจดูสักหน่อยนะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจะไม่ดี ได้ยินว่าคนที่ละเมอจะไม่มีสติถ้าละเมอแล้วเดินไปที่แม่น้ำหรือทำอะไรที่อันตรายจะทำอย่างไร ไม่ได้ไม่ได้พรุ่งนี้ต้องพูดกับสามีว่าอาจจะต้องหาหมอผีมาดู มีคนบอกว่าคนที่นอนละเมอคือขาดวิญญาณไปหนึ่งส่วน ดังนั้นทุกครั้งที่นอนหลับจึงลุกขึ้นมาโดยไม่มีสติเพื่อไปตามหาวิญญาณของตนเอง โชคดีที่ซูหลี่ไม่รู้ว่าเจ้าอยู่อิงคิดอะไรอยู่ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่ใช้ข้ออ้างนี้แน่ ซูเจ๋อพยักหน้าอย่างขอไปทีข้ารู้แล้วไว้ข้าจะไปหาหมอในเมืองดู การเป็นน้องชายที่ดีนี่มันยากจริงๆต้องคอยรับผิดแทนตลอดเวลา เจ้าอยู่อิงพยักหน้าอย่างไม่สบายใจ อืมเรื่องนี้ต้องรีบจัดการอย่าปล่อยไว้ ข้ารู้แล้วซูเจ๋อพูด ซูหลี่หาวแล้วพูดว่าท่านแม่ข้าเริ่มง่วงแล้วข้าไปนอนก่อนนะ เพื่อจับเหยาจุนเธอต้องอดนอนจนถึงเที่ยงคืน เจ้าอยู่อิงมองนางด้วยความรักใคร่ไปเถอะลูกรีบไปนอนซะพรุ่งนี้เช้าไม่ต้องรีบตื่นแต่เช้าแม่จะทำอาหารเช้าให้ ขอบคุณเจ้ากะท่านแม่ซูหลี่ยิ้มอย่างมีความสุขมีมารดาอยู่ด้วยช่างดีจริงๆซูหลี่เปิดประตูเข้าไปเบาๆก็เห็นเหอชิงเหยาและเหอชิงมู่นอนหลับสนิทไม่รู้เลยว่าคนที่นอนข้างๆพวกเขานั้นออกไปข้างนอกมาแล้ว ตอนนี้เหอชิงมู่พลิกตัวแล้วเตะหน้าเหอชิงเหยาพอดี เหอชิงเหยาขมวดคิ้วนิ้วหน้าด้วยความเจ็บปวดแล้วงับเข้าไปยังเท้าที่เตะเข้ามา เหอชิงมู่ร้องด้วยความเจ็บแล้วรีบชักเท้ากลับ ซูหลี่ที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด สองเด็กน้อยนี่นอนดิ้นกันเหลือเกินคนที่เจ็บทุกทีก็คือเธอ ซูหลี่จัดท่าทางการนอนของพวกเขาใหม่แล้วหาที่นอนลงไป คืนนั้นเธอนอนหลับฝันดีคนในบ้านเก่าได้รับผลกรรมและเธอก็ได้ร้อยตำลึงมาคืนนี้คงฝันดีจนยิ้มออกแน่ๆในขณะเดียวกันทางด้านของหวังชุนฮวากลับไม่ค่อยดีนัก เพราะเงินในบ้านถูกขโมยบรรยากาศในบ้านเก่าตระกูลเหอก็เหมือนถูกแช่แข็ง หวังชุนฮวาและเท่าเหอเห็นกับตาว่าตั๋วเงินของพวกเขาถูกขโมยไปแถมยังถูกเหยาจุนและพวกมัดไว้นี่ไม่ใช่แค่บาดเจ็บทางร่างกายแต่ยังบาดเจ็บทางจิตใจอย่างหนัก หวังชุนฮวากรดจนกระอักเลือดส่วนผู้เฒ่าเหอก็หมดสติล้มลงไปกับพื้นตอนนี้ทั้งคู่นอนอยู่บนเตียงในสภาพเกือบตาย เหอเฟิงเหนียนและน้องชายรีบสวมเสื้อผ้าแล้ววิ่งออกไปไล่จับโจรแต่ด้วยความมืดและถนนก็ลื่นเหอเฟิงเหนียนที่วิ่งเร็วเกินไปจึงตกลงไปในท่อน้ำเสียในหมู่บ้านแล้วยังทำฟันหน้าหักอีก เหอเฟิงเหนียนรู้สึกปวดขาปวดฟันปวดไปหมดทุกที่ น้องสองน้องสี่รีบช่วยข้าขึ้นไปทีเหอเฟิงเหนียนนอนอยู่ในรางน้ำร้องขอความช่วยเหลือ เขารู้สึกว่าหลังของเขาเคล็ดจนลุกขึ้นมาไม่ได้ เหอเฟิงโฉและเหอหลงกุ้ยลังเลอยู่สักพักแล้วพูดว่า พี่ใหญ่ท่านอยู่ในนั้นไปก่อนประเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาช่วย เมื่อเห็นว่าพวกเขากำลังจะไปแล้วเหอเฟิงเหนียนก็รีบตะโกนว่า ถ้าพวกเจ้าไม่ช่วยข้าขึ้นไปข้าจะบอกท่านพ่อท่านแม่ว่าพวกเจ้าทิ้งข้าถ้าข้าตายไปข้าจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไปแน่ ตอนนั้นเหอเฟิงเหนียนเหมือนเด็กน้อยที่เตรียมจะฟ้องบิดามารดา ท่อน้ำนี้เหม็นมากเขาไม่อยากอยู่นานถ้าปล่อยให้พวกเขาไปหมดเขาไม่รู้ว่าจะขึ้นมาได้เมื่อไหร่ เหอเฟิงโฉและเหอหลงกุ้ยคิดดูแล้วพี่ใหญ่เป็นที่โปรดปรานที่สุดในบ้านท่านพ่อท่านแม่ก็ฟังเขาทุกอย่างถ้าทำให้เขาโกรธคงไม่ดีแน่ ทั้งสองตกลงกันว่าจะช่วยดึงเหอเฟิงเหนียนขึ้นมาก่อน พอดึงเขาขึ้นมาก็ไม่สนใจอีกรีบวิ่งไปที่ทางเข้าหมู่บ้านเพื่อไล่จับโจร แต่เมื่อไปถึงก็ไม่เห็นแม้แต่เงา เหอเฟิงเหนียนมองดูพวกเขาวิ่งไปแล้วก็ถมเลือดออกมาพลางสาปแช่ง เหอหลงกุ้ยมองถนนที่มืดมิดข้างหน้าแล้วเอ่ยถามพี่รองพวกเรายังจะไล่ตามไปต่อหรือไม่ เขารู้ดีว่าแม้จะไล่ตามไปก็ไม่มีประโยชน์คนก็ไม่รู้ว่าหนีไปที่ไหนแล้ว เหอเฟิงโฉทำหน้าบึ้งแล้วพูดว่าไล่ตามไปก็ไม่มีประโยชน์ไม่รู้เลยว่าหนีไปทางไหน คนละเหอเฟิงเหนียนเดินกระเพลกเข้ามาเพราะฟันหักจึงทำให้พูดไม่ชัด เหอเฟิงโฉทำหน้าบึ้งแล้วพูดว่าวิ่งหนีไปแล้ว อะไรนะวิ่งหนีไปแล้ว เหอเฟิงเหนียนได้ยินว่าคนหนีไปแล้วจึงชี้ไปที่เหอเฟิงโฉและเหอหลงกุ้ยแล้วก่นด่า เจ้าพวกไร้ประโยชน์ตามหัวขโมยแค่นี้ยังทำไม่ได้ดูสิว่าพวกเจ้าจะกลับไปบอกท่านพ่อท่านแม่ว่าอย่างไร เหอเฟิงโฉก็ใจไม่ดีเช่นกันจึงสวนกลับไปว่าถ้าเจ้ามีความสามารถจริงทำไมถึงตกลงไปในท่อกันล่ะถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าทำให้ช้าลงพวกเราคงจับโจรได้แล้ว เขาเก็บเงินส่วนตัวได้บ้างก็ถูกขโมยไป ใครจะรู้ว่าเขาใช้เวลานานแค่ไหนในการเก็บเงินเหล่านั้น ทุกครั้งที่หาเงินได้เขาก็แอบเก็บไว้เล็กน้อยแต่ตอนนี้กลับไม่มีอะไรเหลือเลย เหอเฟิงโฉมองเหอเฟิงเหนียนด้วยสายตาตำหนิถ้าไม่ใช่เพราะเขาทำให้ช้าลงพวกโจรคงถูกจับกลับมาแล้วเงินของพวกเขาก็อาจจะได้คืน และทำไมเขาถึงตกลงไปตอนนี้ทั้งๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เหอเฟิงโฉคิดไปเรื่อยจึงรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสงสัยก่อนหน้านี้บ้านพวกเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรทำไมตอนนี้ถึงมีโจรเข้ามา บางทีพี่ใหญ่ของเขาอาจจะตั้งใจให้เป็นเช่นนี้ก็ได้อาจจะเป็นพี่ใหญ่ที่จ้างโจรมาเล่นละครและพรุ่งนี้เขาก็อาจจะไปแบ่งเงินกับพวกคนนั้นก็ได้ เหอเฟิงเหนียนได้ยินเช่นนี้ก็โกรธทันที เจ้าหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าข้าตกลงไปในท่อโดยตั้งใจงั้นหรือ เจ้ารู้ดีอยู่แล้วเหอเฟิงโฉพูดด้วยน้ำเสียงประชดประชัน เหอเฟิงเหนียนจับคอเสื้อเหอเฟิงโฉด้วยความโกรธ เจ้าพูดมาให้ชัดเจนไม่อย่างนั้นข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไป เหอเฟิงโฉผลักเขาออกปล่อยข้าเถอะข้าไม่อยากคุยกับเจ้า ทั้งหมดนี้เป็นแค่การคาดเดาของเขาทว่าไม่มีหลักฐานก็ไม่มีใครเชื่อเขาแต่เขาจะต้องเปิดเผยหน้ากากที่ชั่วร้ายของพี่ใหญ่ในสักวันหนึ่ง เหอเฟิงโฉเดินกลับเข้าหมู่บ้านโดยไม่หันกลับไปมอง เพราะเงินของเหอหลงกุ้ยไม่ได้ถูกขโมยไปเขาจึงไม่ได้รู้สึกแย่มากนักเขามองซ้ายมองขวายิ้มเล็กน้อยแล้วพูดกับเหอเฟิงเหนียนว่า พี่ใหญ่เรากลับกันเถอะ เหอเฟิงเหนียนเงียบเขาหน้าบูดบึ้งเพราะความโกรธเขาเตะเข้าที่ต้นไม้ข้างทางอย่างแรงแล้วพูดว่า ไอ้เจ้าพวกนั้นถ้าเจอพวกมันอีกล่ะก็ข้าจะถลกหนังสุนัขพวกมันแล้วเอามาตากไว้ที่ทางหมู่บ้านสามวันสามคืน ถึงแม้ว่าเหอเฟิงเหนียนจะก่นด่าไปมากแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ตอนนี้คนก็หนีไปแล้วและเงินก็หายไปด้วย บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบนำเงินมา วันถัดมา ดวงอาทิตย์เพิ่งโผล่ขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวเหยาจุนก็รีบวิ่งมาที่หน้าบ้านตระกูลซูอย่างเซไปเซมา ซูจี้ตงตื่นขึ้นมาพอดีเหยาจุนจึงต้องรีบหลบซ่อน คืนก่อนเขาถูกซูจี้ตงจับได้อย่างจังจะให้เขาเข้าไปในบ้านซูได้อย่างไรนั่นไม่ใช่การแกว่งเท้าหาเสี้ยนหรือ เมื่อซูจี้ตงถือจอบออกไปทำงานในทุ่งนาแล้วเหยาจุนถึงค่อยๆชะโงกหัวออกมาสำรวจ เขารออยู่พักใหญ่ก็ยังไม่เห็นซูหลี่และซูเจ๋อตื่นเขาอดไม่ได้ที่จะบ่นในใจว่าพี่น้องคู่นี้นอนมากเกินไปแล้วก่อนหน้านี้เขายังคิดว่าตนเองขี้เกียจแต่ตอนนี้กลับพบว่ามีคนที่ขี้เกียจยิ่งกว่าตนเอง ดูเหมือนว่าเขาคงต้องสละตำแหน่งเจ้าขี้เกียจประจำหมู่บ้านซูเสียแล้ว เหยาจุนหาวอดแล้วเอนหลังพิงกองฟางแล้วหลับไป ทำงานหนักตลอดทั้งคืนแต่กลับได้ผลลัพธ์แค่ความว่างเปล่าไม่รู้ว่าคนที่สมควรตายผู้นั้นทำให้พวกเขาหลับไปได้อย่างไรพร้อมทั้งเอาผลงานที่พวกเขาทำไปด้วย สมควรตายนักถ้าเขารู้ว่าเป็นใครจะต้องถลกหนังมันแน่ พี่ชายมาที่นี่เร็วมีคนอยู่ ก่อนที่เหยาจุนจะลืมตาเขาก็ได้ยินเสียงเด็กเล็กๆดังเข้ามาในหู เมื่อเขาลืมตาขึ้นก็เห็นเด็กน้อยคนหนึ่งอยู่ตรงหน้าเขามีใบหน้ากลมป้อมสองคิ้วโค้งและดวงตากลมโตเป็นประกายดูน่ารักมาก เจ้าเป็นใครเหยาจุนถาม เขาไม่เคยเห็นเด็กคนนี้ในหมู่บ้านมาก่อน เหอชิงมู่เอียงคอแล้วถามกลับแล้วท่านล่ะเป็นใครมาทำอะไรอยู่ที่นี่ เหยาจุนไม่คิดมากจึงตอบไปทันทีข้ากำลังอึ เหอชิงมู่ถอยหลังไปหนึ่งก้าวแสดงท่าทางรังเกียจมองเหยาจุนด้วยความตกใจ ถ้าท่านกำลังอึอยู่ทำไมท่านถึงไม่รักษาความสะอาดเลยไม่รู้หรือว่าต้องไปที่ห้องน้ำ เหยาจุนปิดปากตัวเองเขาพูดอะไรออกไปทำไมเขาถึงพูดไปเช่นนั้นเขาถูกสิงหรือเปล่า เหอชิงเหยาวิ่งเหยาะๆเข้ามาเหอชิงมู่จึงยื่นมือไปกันไว้ พี่ชายอย่าไปใกล้เขาเขากำลังอึอยู่ เหอชิงเหยาก็ถอยหลังไปอีกหนึ่งก้าวด้วยความรังเกียจ เหยาจุนพูดไม่ออก ตอนนี้กระโดดลงแม่น้ำเหลืองก็ไม่สามารถล้างความผิดได้แล้ว ทำไมเขาถึงต้องพูดจาไร้สาระเช่นนี้ แต่ทว่าทำไมเด็กสองคนนี้ถึงหน้าตาเหมือนกันนักดูเหมือนจะเป็นฝาแฝดหรือเปล่า เหยาจุนลุกขึ้นอธิบาย อย่าเข้าใจผิดข้าพูดผิดไปข้ากำลังคิดเรื่องชีวิตอยู่ จริงหรือเหอชิงมู่ชัดเจนว่าไม่เชื่อ เหยาจุนพยักหน้าจริงจัง จริงๆนะจริงยิ่งกว่าไข่มุกเสียอีกดูสิข้ายังไม่ได้ถอดกางเกงเลย เหอชิงมู่มองไปที่เป้ากางเกงของเขาอาจจะเป็นไปได้ว่าท่านอื่นในกางเกงแล้วก็ได้ เหยาจุนพูดไม่ออกอีกครั้ง สวรรค์ถึงเขาจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องความสะอาดแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ ชิงเหยาชิงมู่เจ้าทั้งสองคุยกับใครอยู่ซูเจ๋อเดินเข้ามา เหอชิงมู่ทำท่ารายงานท่านนาที่นี่มีคนกำลังอืออยู่ที่หน้าบ้านเรา เหยาจุนอยากจะตบหน้าตนเองทำไมเขาถึงพูดเรื่องนี้ออกไปไม่ได้ ซูเจ๋อมองเหยาจุนด้วยความระมัดระวังเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ยืนอยู่หน้าบ้านเขาเช่นนี้ไม่ใช่เจ้าคิดจะลักพาตัวเด็กใช่หรือไม่ ริมฝีปากของเหยาจุนกระตุกขณะที่เขาอธิบายว่าข้ามาหาเจ้าสองคนเพื่อขอยาแก้พิษ ซูเจ๋อมองเหยาจุนแล้วถามต้องการยาแก้พิษหรือเจ้าจัดการเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่หรือไม่ เหยาจุนรีบพยักหน้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเมื่อคืนนี้จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซูเจ๋อเอื้อมมือไปเอาเงินมา รอยยิ้มบนใบหน้าของเหยาจุนกลับหยุดชะงักทันที ซูเจ๋อสงสัยทำไมหรือว่าทำเรื่องไม่สำเร็จเจ้ากำลังหลอกข้า แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็ไม่สามารถให้เหยาจุนรู้ได้มิฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายการสงสัยมาที่พวกเขาแทน เหยาจุนพูดข้าสาบานได้ว่าข้าได้ทำแล้วแต่เงินถูกปล้นไปกลางทาง แล้วข้าจะเชื่อเจ้าได้อย่างไรซูเจ๋อแสดงท่าทางไม่เชื่อ เหยาจุนรีบพูดเจ้าสามารถไปถามคนที่หมู่บ้านเหอได้ตอนนี้เรื่องนี้น่าจะเป็นที่รู้กันหมดแล้ว เรื่องใหญ่ขนาดนี้เขาไม่เชื่อว่าชาวบ้านในหมู่บ้านเหอจะไม่มีใครรู้ เหยาจุนคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรให้ซูเจ๋อเชื่อเขาจนกระทั่งเห็นซูหลี่เดินออกมาเขาจึงรีบเข้าไปหา ซูเจ้านายเรื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาคิดอยู่นานกว่าจะหาคำที่เหมาะสมได้สุดท้ายก็ยังเป็นคำว่า เจ้านายที่เหมาะสมที่สุด ซูหลี่ได้ยินคำนี้มุมปากถึงกับกระตุกเมื่อไหร่กันที่เธอได้ถูกเพิ่มชื่อเรียกนี้เข้ามา แต่เธอก็ไม่อยากแก้ไขอะไรขอแค่ไม่ใช่คำที่ไม่ดีก็พอ ซูหลี่หันไปที่เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่ พวกเจ้าเข้าบ้านไปเล่นเถอะข้ามีเรื่องจะพูดคุยกับเขา บางเรื่องยังไม่เหมาะที่เด็กๆจะได้ยิน เหอชิงเหยาและเหอชิงมู่พยักหน้าอย่างว่าง่ายไม่ถามอะไรวิ่งกระโดดเข้าไปในบ้าน ซูหลี่หันไปที่เหยาจุนถ้าเสร็จแล้วก็เอาเงินมา เหยาจุนมองไปที่มือที่ยื่นออกมาในใจก็บ่นว่านี่มันพี่น้องกันชัดๆพูดจาเหมือนกันเลย เหยาจุนจึงพูดซ้ำคำเดิมเงินมันอยู่ในมือข้าแต่พอข้ากลับถึงบ้านก็ถูกปล้นไป ซูหลี่ก็ด่าอกเจ้าบอกข้าแล้วข้าจะเชื่อหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าเอบเก็บเงินนั่นไปแล้วตอนนี้มาขอร้องให้ข้าช่วย เหยาจุนในใจน้ำตาไหลพราก ตอนแรกเขาคิดจะเก็บเงินนั้นไว้คนเดียวแต่ยังไม่ทันได้ลงมือ เหยาจุนยกนิ้วสามนิ้วขึ้นขอสาบานต่อฟ้าข้าไม่ได้โกหกถ้าโกหกขอให้ข้าถูกฟ้าผ่าห้าครั้งเจ้านายท่านช่วยเอายาแก้พิษมาเถอะ ไม่คิดเลยว่าพิษที่ซูหลี่ให้กินจะร้ายแรงขนาดนี้ตอนนี้เหยาจุนรู้สึกว่าทั้งตัวเริ่มดำคล้ำเหมือนจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานและกระดูกก็ยังเจ็บปวดอย่างรุนแรง ซูหลี่เห็นว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วเธอไม่อยากเสียเวลาไปกับเหยาจุนมากนัก จึงพูดว่า ถ้าเจ้าซื่อสัตย์อย่างนี้ข้าจะให้ยาแก้พิษเจ้าก็แล้วกันแต่เรื่องเมื่อคืน เธอไม่อยากมีปัญหาเพิ่ม เหยาจุนเข้าใจในสิ่งที่นางพูดจึงรีบพูดต่อ เรื่องเมื่อคืนไม่เกี่ยวกับพวกเจ้าเลยเป็นความตั้งใจของข้าเองพวกเราไม่เคยเจอกันตั้งแต่แรก เขารู้ว่านางจะไม่ให้ยาถ้าเขาไม่รู้จักคิด เอานี่ซูหลีหยิบยาเม็ดหนึ่งจากกระเป๋าแล้วโยนให้เหยาจุน เหยาจุนรับยาแล้วกลืนลงคอทันทีกลัวว่าจะตายเสียก่อน ซูเจอเห็นเจียวอยู่อิงแบกย่าหมูกลับมาจึงเตะเหยาจุน ยังจะยืนอยู่ทำไมรีบไปให้พ้น เหยาจุนไม่โกรธยิ้มแย้มและตอบ ได้ได้ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ก่อนจะไปเขายังไม่ลืมที่จะทักทายซูหลี เจ้านายข้าจะไปแล้วถ้ามีอะไรให้ช่วยก็มาหาข้าข้าจะทำให้สำเร็จแน่นอน ซูหลีทำท่ารังเกียจแล้วโบกมือรีบไปเถอะ เจียวอยู่อิงเดินเข้ามาแล้วเอ่ยถามเมื่อครู่คนผู้นั้นคือใครกัน นางรู้สึกว่าเขาคล้ายกับเหยาจุน ข้าไม่รู้จักเจ้ากะน่าจะเป็นคนที่ผ่านมาที่นี่ซูหลีตอบ ซูเจ๋อพยักหน้าเห็นด้วยใช่ขอรับเป็นคนที่ผ่านทางมา เจียวอยู่อิงมองสองพี่น้องด้วยความสงสัยรู้สึกว่าพวกเขามีอะไรปิดบังอยู่